โอ้โห สาธุขออย่าให้มันหนักไปกว่านี้เลยนะเส้นทาง ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่วางนะครับกำลังจะไปที่วัดหลวงขุนวินนะซึ่งเราจับ จี พี เอส จากตัวเมืองเชียงใหม่มาเนี่ยก็ ระยะทางประมาณหกสิบกิโลแต่ใน จี พี เอส ก็บอกว่าประมาณชั่วโมงครึ่งเราก็เอ๊ะทำไมมันชั่วโมงครึ่งนะครับเพราะว่าแค่หกสิบกิโลนี่ฮะสิบกิโลหลังนะครับก่อนจะถึงวัดเส้นทางเป็นอย่างนี้ฮะไม่สงสัยแล้วว่าทำไมชั่วโมงครึ่งนะ เฉพาะสิบกิโลเออเจ็ดกิโลนี้ เหลืออีกสามสิบนาทีจะถึงวัดนะครับเส้นทางจะเป็นอย่างนี้ตลอดทาง ไป โอ้มีทั้งเป็นซีเมนต์แล้วก็มีทั้งยางมะตอยฮะสลับกับดินลูกรังนะไม่ใช่เป็นลูกรังล้วนนะครับผม ก็จะมี
เป็นช่วง
บางช่วงเออเออเออไม่ได้โหดทุกช่วงนะ
ๆอ้าวนี่
แต่อันนี้โหด <laughs> ติดไหมเนี่ย
เฉียงเฉียงดีขึ้นเฉียงเฉียง
โอเค ถ้านี่ติดแล้วติดแล้วเรียบร้อยเอาโฟวิวมาดีกว่าฮะถ้าเข้ามานะ
โอ้ ยติด
นะครับ กลับไปเดี๋ยวไปเคลมประกันเอามา คือเราไม่น่าจะเดินทางต่อได้ครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดขึ้นนะครับเหลืออีกห้ากิโลเราจำเป็นจะต้องเอารถนะฮะขึ้นมาจอดในลานของโรงเรียนนะครับเขาบอกว่าตรงนี้เป็นลานของโรงเรียนนะแล้วก็จะมีรถของชาวบ้านนะฮะซึ่งเป็นรถนี่ครับปิกอัพอย่างนี้นะครับพาเราขึ้นไปที่วัดหลวงขุนวินนะครับเราสามารถมาเหมาได้ที่นี่แหละจุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนนะครับก่อนถึงโรงเรียนเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับผมแล้วเขาจะมีป้ายเขียนไว้เลยว่า รถเหมาขึ้นถ้ำขึ้นวัดหลวงขุนวินนะครับ
ไป ไปเลย
เท่าไหร่นะครับ หกร้อยโอเคไปหมดนี้ได้เนาะ ครับผมทางโหดเลยใช่ไหมพี่ ทางโหดเลยเนาะนักท่องเที่ยวเยอะไหมฮะตอนนี้ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่ใช่ไหม แสดงว่าขึ้นไปวัดตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่มีคนอยู่เนาะ
เดี๋ยวให้เขาไป
โอเคไปกลับประจำเนาะ
เขาไม่เคยขึ้นให้เขาขึ้น
นี่ฮะทางที่ขึ้นมานะครับผม ตอนแรกก็หลงดีใจ <laughs> ว่าจะมีลาดยางไปถึงวัดนะครับตอนนี้ เราต้องมาจอดตรงนี้นะครับ ไปฮะปักนี่นะครับผม <laughs> มันมันมันเตี้ยมากไม่ได้โหลดนะเนี่ย นะฮะแต่ขึ้นมาถึงครึ่งทางได้ก็โอเคแล้วครับ ทางหลังก็ติดไปหลายดอกเหมือนกัน ว้าวอย่างสูง อุ้ย ตัดสินใจโคตรถูกอะ ตัดสินใจถูกมาก ที่จอดแล้วก็ เหมารถนะครับ อือหือ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะติด
โอ้โห จบข่าวถ้าเอามา
ห้าโมง ไหน อุ้ยสะอาดสะอาดโอ้ยสวยเนี่ยแหละที่หนูอยากมาตรงเนี้ย
ว้าว มาถึงก็ห้าโมงเย็นเลยนะครับผมใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานนะเพราะฉะนั้นผมบอกนิดนึงเทคนิคของการเดินทางใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของท่านอื่นที่มาแล้วนะฮะดูคลิปนี้นะครับก็ให้ความรู้ได้ในเรื่องการเดินทางใครที่อยากจะเอารถจอดไว้ข้างนอกเลยก็คือจอดไว้ที่ลานวัด ศพวินนะครับผมจะมีรถชาวบ้านนะฮะที่นั่นนะครับรับส่งขึ้นมาถึงวัดเนี่ยก็ประมาณแปดร้อยบาทแต่ถ้าใครอยากจะสัมผัสนิดนึงนะว่าขับเข้ามาในหมู่บ้านนะฮะห้วยหยวกก็ขับรถตัวเองนะครับขอให้มันเป็นรถที่มีความสูงนิดนึงแล้วกันเข้ามาจอดที่ลานโรงเรียนห้วยหยวกได้นะครับก็จะอยู่ที่ราคาหกร้อยบาทนะครับต่อรถที่นั่นนะฮะก็เลือกเอาว่าแปดร้อยหรือหกร้อยนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าถ้าคุณเอารถส่วนตัวขึ้นมาถึงวัดคุณจะต้องใช้รถ โฟร์ wheel เท่านั้นนะฮะ โฟร์ wheel drive เท่านั้นนะครับรถ pick up โฟร์ wheel นะยกสูงสูงนะรถส่วนตัวหมดสิทธิ์แน่นอนนะฮะรถเก๋งรถยนต์ส่วนตัวหมดสิทธิ์แน่นอนเพราะฉะนั้นให้ชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทางเขาพาขึ้นมาสะดวกที่สุดนะครับผมแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลยนะฮะคุ้มมากๆเพราะว่าหกร้อยบาทเนี่ยถ้าเอารถตัวเองมาแล้วมัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเสียหายมากกว่านั้นเยอะครับโอเคเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปฝากชาวผวาพาเฮงกันนะฮะ สวยมากวัดสวยมาก อยู่ในป่านะฮะอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ เหมือนเมืองนอกเลยอ่ะบนหลังคามีต้นไม้ด้วย
อุ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลยอะตรงนี้
เออหลังคามีความชื้นแล้วก็มีแบบ พืชมีต้นไม้นะครับมาขึ้น เจ๋งอ่ะ
เอาคุยดิ มันไม่มีตังค์อ่ะ
อ้าวเฮเดใส่ตังครับอันนี้ใส่ตัง ใส่ตังไปอ่า หล่นหมดแล้วหล่นหมดแล้ว อ่าใส่ตังใส่ตัง
ต้องเกยตรง
ใส่ตังทำบุญกฐินกัน
ให้หนู
อ่าอธิษฐานขอให้เฮเด
ถูกหวย
ขอให้เฮเด
ขอให้ดี
เป็นเด็กดี
ให้เป็นเด็กด
ไม่ดื้อ
ี ไม่ดื้อ
เรียนเก่งๆขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เรียนเก่งๆ ถ้ามีฉันอยู่มากๆนะครับ
อ่าสาธุด้วยสาธุ
เดี๋ยวดู
โอเคเอาปักเลยครับปักเลยปักตรงไหนดี
น่ากินปักกิ่งแล้ว
นี่คือหอพระไตร นะครับที่หลังคามีต้นไม้เขาเรียกว่าหอพระไตร นะครับ
เฮเดเฮเดเฮเดมานี่
เดี๋ยวเขาเตรียมงานแล้ว
เฮเดเฮเดมานี่มามี พี่ลีดมาแล้ว
ไปกันต่อโอ้โห
ระวังมันลื่น
อากาศเย็นมากแล้วก็มีแบบ ความชื้นนะมีมอส
ตรงนี้มันยืด
ตลอดทางนะครับ
มาดิ
ซึ่งที่วัดหลวงขุนวินเนี่ยนะฮะก็จะมีกฐินนะครับในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนะครับวันนี้ผมถ่ายอยู่ที่วันที่ สิบเอ็ด นะฮะ ไปโอ้โหชอบมากบรรยากาศวัดสุดยอด มานะมานะใครได้ดูคลิปแล้วมาตามรอยนะฮะมานะครับ โอ้โห สวยมาก โอ้โห สวยมากครับ รีบเก็บภาพไปฝากก่อนที่ พระอาทิตย์จะตกดินนะฮะ ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นโบสถ์นะฮะมีโบสถ์พระนอนด้านหลังท๊อฟฟี่ก็สำหรับใครที่เกิดวันอังคารนะปรางสายญาตินะครับก็มีโบสถ์พระนอนแล้วก็ด้านบนนู้นนะฮะนู่น เป็นโบสถ์พระยืนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระนอนกัน โอ้โหสวยงามมากนะครับ เป็นไม้แกะสลักนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ งดงามมาก มีทั้งเทวดามีทั้งยักษ์นะครับที่ ปกปักรักษานะครับผม นะฮะองค์พระนอนอยู่นะครับผมนี่ รูปสลักนะครับทั้งเทวดาทั้งยักษ์นะครับ ลายล้อมเลยนะฮะรอบโบสถ์นะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะครับสังเกตนะฮะ
มันก็นอน
แป๊บนึงนะครับพี่อาร์มโทษทีนะครับ
ไปหาพลัง
โอ้โห สวยมาก พระยืนนะครับผมแกะสลักด้วยไม้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือพระพุทธเมตตาลีลารัตนจงกรมนะครับผมแกะสลักด้วยไม้นะครับเต็มองค์นะฮะ ซึ่งพระพุทธรูปปางจงกรมนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากไม้จำปีนะฮะโอ้งดงามมากอ่ะถ่ายรูปคู่กับคุณพ่อหน่อยครับผม ดับทิ้งดับทิ้งมาด้วยวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าที่นี่นะครับทั้งสงบและก็ร่มเย็นมากอากาศเย็นมากๆนะฮะเหมือนเปิดแอร์สักประมาณยี่สิบกว่าองศานะครับผมเขียวขจีไปด้วยใบไม้แมกไม้นะครับผม รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทางขึ้นอาจจะเป็น เครื่องทดสอบจิตใจนะครับอาจจะลำบากยากเย็นสักนิดนึงนะฮะในการเดินทางแต่รับรองได้ว่าถ้าขึ้นมาถึงยอดแล้วมาถึงวัดแล้วคุณจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะครับแล้วก็ จะไม่บ่นเลยสักคำว่าโอ้โหทางขึ้นมันลำบากขนาดนี้แต่มาเจอกับภาพแบบนี้นะฮะคุ้มค่ากับการได้มาเยือนแน่นอนนะครับผมผวาพาเฮงวันนี้ไปก่อนนะครับ อี พี นี้ขออนุญาตเว้นพักเรื่องตัวเลขสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมให้มารู้จักสถานที่นะครับที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้บนอำเภอแม่วางนะครับผมวัดหลวงขุนวินจังหวัดเชียงใหม่ครับ